ตรงนี้เป็นจุดด้านหน้าของการที่จะเข้าไปในบริเวณอุทยานนะคะ ก็จะมีห้องน้ำ แล้วก็มีของขายเล็กน้อย แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นที่จอดรถ วันนี้เบาบางมากอะ หลังจากที่เป็นข่าวเป็นคราวกันไปช่วงหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวรอสมาชิกเข้าห้องน้ำตอนนี้นะคะ ต้องรวบรวมบัตรประชาชน แล้วก็เตรียมหลักฐานการจองพร้อมกับ
หลักฐานการจอง
เตรียมใบฉีดยานะคะ ก่อนที่จะเข้าไปข้างใน ตอนนี้ผ่านการตรวจเข้ามาแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะรอเจอไกด์ที่นี่
เราซื้อตั๋วเลยไหม
โอเค ตรงนี้เป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อตั๋วกัน จุดลงทะเบียนด้วย หลังจากที่จ่ายทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาถึงจุดทางขึ้นนะคะ ก็นี่ นี่นะคะ เป็นจุดที่เราจะไปทั้งหมดนะคะ ผาใจขาถ้ำ ถ้ำนาคา แล้วก็น้ำตก นี่พร้อมทีมถ่ายรูป
นี่เป็นพี่สมชายนะคะ เป็นผู้นำของเราเอง นี่เดินมาไม่ถึงเท่าไหร่เลยหอบแหก
นี่นะคะ สไตล์ลักษณะการเดินนะคะ เราก็พาผู้หลักผู้ใหญ่ นี่ยัง work มาก เพราะยังไม่ถึงเท่าไหร่นะคะ ไปต่อค่ะ เป็นจุดที่เริ่มมีบันได
จุดสี่
ครับ จุด C จุดกลับใจครับผม จะขึ้นหรือจะลงครับผม
คุณพระทำเป็น
ความปฏิบัติพัดวีนะคะ ดู ส่วนตัวมากๆ และนี่
วี วี ไอ พี วี วี ไอ พี
ถึงจุดที่เป็นเกาะเชือก เฮ้อจุด E แล้ว
เดินกันดีๆ
นี่นะคะเป็นพอแปดร้อยเมตรเนี่ยเราจะมาเจอหิน ที่มีลักษณะเป็นหินเกล็ด นะคะ ก็ เป็นความอัศจรรย์ของธรรมชาตินะคะ ก็ ไล่ดูใกล้ๆนี่ จะเป็นเกล็ดเหมือนพญานาคจริงด้วย สวยมากค่ะ อีกแปดร้อยเมตรนะคะ ก็ เดินกันไปหยุดกันไปเพราะว่า เหนื่อยอยู่ ทางเป็นขึ้นตลอด นี่ สวยงามของธรรมชาตินะคะ สวยมากอ่ะ หินหน้าวานอนนะคะ เป็น จุดหนึ่งซึ่งก็เหมือนวานอนจริงๆด้วย อันนี้มันเป็นวิว สวยมาก ไม่รู้คิวคิวกับเขามาหรือเปล่านะคะ แต่ว่านางชิลมาก ดู มาจากไหนไม่รู้ ไม่รู้มากับใคร
อย่าดูถูกนะ
นี่นะคะ จุดที่เราขึ้นมาประมาณชั่วโมงกว่านะคะ ก็ยังมีพี่เขามา ทำทางกันนะคะ และนี่ผู้หยุดพัก
ผู้หยุดพัก
ที่มาด้วยกันและ ปูนที่เราต้องไปต่อนะคะ ก็น่าจะอีกประมาณห้าร้อยเมตร น่าจะถึงบริเวณปากถ้ำนาคานะคะ ไหวไหมคะ
ได้ครับมาขนาดนี้แล้วก็ต้องไปต่อสุด
โอเค สู้ค่ะ อโนนะคะ ไกด์อีกคนหนึ่งยังรออ้นอยู่
นี่ข้างหน้านี่สวยนะครับผมซูมนี่ครับผม
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึง
นี่นี่ซูมอ่าซูมนี้นะครับผม
เดี๋ยวข้างหน้าจะมีมุมสวยๆ ตอนนี้เรานำอยู่นะ แล้วก็มีท่านประกรณ์เดินตามเรามา ตอนนี้เสียงสดชื่นกันขึ้นทุกคน เพราะว่า ผ่านจุด <laughs> ผ่านจุดฮัลโหดมาหลายจุดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะใกล้เข้าถึงบริเวณ ถ้ำขอบคุณค่ะ นี่เขาลงกันแล้ว เรายังต้มเตี้ยมอยู่ ถ่ายรูปเป็นหลัก
เดี๋ยวอีกสี่ร้อยเมตรเด้อ
หูยอีกสี่ร้อยเมตรนะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ อันนี้เป็นเนินที่ สามแล้วนะคะ ก็คือทางไปถ้ำ จากมุมนี้นะคะ อันนี้ก็จะเหมือนเศียรพญานาคเหมือนกัน จากมุมนี้ ตรงที่เจ้ยืน สวยสวย นะคะ จุดข้างหน้านั้นจะเป็นจุดที่เราเห็นว่าจะต้องไปจับคิวแล้วนะคะ ในการเข้าถ้ำนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปจับคิวกัน แต่กลุ่มของเรานั้น ก็ยังเพลิดเพลินอยู่กับการถ่ายแบบนะคะ นี่นางแบบใหม่ <laughs> แล้วดูสามตากล้องนะคะ ไม่ธรรมดา สุดมากค่ะ เป็นไงนะคะพี่
มาลงมาครับมาขอพร
พี่อธิบายให้หนูฟัง
เศียรพระพิรุณคือคนที่เป็นจำที่ว่าเขาทำเครื่องบวงสรวงอยู่ที่นะที่บึงโขงหลงนะที่ไอ้ดอนโพนั่นนะเขาบอกว่าตรงนี้มันมีเศียรพระพิรุณ
อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อ แต่เขาก็เหมือนหัวพญานาคเลยนะพี่
เหมือนกันนั่นแหละครับ
อ๋อ
เหมือนเสียนเหมือนกันนะเออ
ยังไม่
ใช่ค่ะ
เขายังไม่ตั้งชื่อให้
อ๋อ
เสียงสองเสียงหนึ่งใช่ไหม ไม่ใช่ครับเสียงเพิ่งพบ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 ใหม่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะคะ เราอยู่ที่หน้าถ้ำแล้วนะคะ นี่ก็มีข้อปฏิบัตินะคะ ก็คือเข้าไปห้ามดื่มน้ำ แล้วก็ห้ามสัมผัสนะคะ แล้วก็ทางเข้านะคะ ก็คือถึงคิวเราแล้ว ไปกัน
เดินครับ
นะคะ เมื่อเราลงมาในบริเวณถ้ำนะคะ ที่ต้องเข้าคิวนะคะ ก็จะเป็นมุมต่างๆนะคะก็
โอเคครับ
แล้วก็จะเป็นจุดที่เราห้ามสัมผัสนะคะ แล้วก็จะเดินเข้าข้างในนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ใช้ถ่ายรูปกันนะคะ ก็ แล้วก็จะมีพี่ไกด์นะคะ ช่วยถ่ายให้เรานะคะ ก็
คุณท่าน
นี่นะคะ แล้วก็คิวถัดไปก็จะมารอเราแล้ว
ใครยังไม่ได้ถ่าย ใครยังไม่ได้ถ่ายป้อมป้อมอ่ะ
ข้างในทางนู้นนะ ตรงนี้สวดมนต์ได้นะ
เออไป อืม
บอก
ตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่มีผู้มาถวายพระหน้าปกนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็คือจะมีหลวงปู่มานั่ง
เราเข้าเป็นชุดเลยนะครับ
ทำภาวนาที่นี่นะคะก็
ถ้าจะไหว้นะครับ เดี๋ยวให้ตัวผมบอก
ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือพอมารักษาเรื่องสุขภาพแล้วหายนะคะ ก็เลยได้นำพระมาถวายนะคะ แล้วก็ส่วนบริเวณใกล้กันตรงนี้ก็จะเป็นหัวใจ
จันทร์น่าจะเป็นหัวใจนาคา
นาคานะคะ ในจุดนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะขอพรเรื่องสุขภาพกัน
ไปเข้าเข้าไปครับไปเข้าไป
นะคะที่จุดนี้ค่ะ
นี่นะครับ
นี้นะคะเป็นกล่องอาหารนะคะ ที่ไกด์ท้องถิ่นพี่สมชายนะคะนำมาให้เรานะคะ ก็จะมี
อืม
น่ากินมาก
น่ากินมากครับ
ก็เริ่มที่น้ำพริก
นี่
นะคะ แล้วก็มีอะไร แล้วก็มีหมู
ครับ
แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ
โอ้โห ดูนะครับ
นี่ เพิ่มพลัง
ยอดมากเลย
คนถ่ายวิดีโอโอ้โห
<laughs>
นี่
เขา
อะไรอ่ะ
จะถ่ายแบบธรรมชาติ
ก็โอ้ยข้าวเหนียวพี่สมชายนะคะ พร้อมกับนี่น้ำพริกแจ่วบองนะคะ ก็คือการล้อมวง ปั้นจิ้ม ปั้นจิ้ม อืม ส่วนคนนี้นะคะ ซื้อเมื่อเช้า ก็เลยลองที่ตลาด แต่เราไม่ลองเพราะว่าเราจะกินของที่รสชาติแบบสายตรวจ
สายตรวจสายตรวจ
สายตรวจขึ้นมาจากข้างล่างนะคะ
อืมมีสายตรวจ โอ้โหใหญ่ สายตรวจอยู่ข้างบนด้วย
สายตรวจก็คือกิน
สายตรวจตีขา
ไม่ยอมกินข้าวเหนียว หลังจากที่ทานข้าวเสร็จนะคะ ก็อันนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินกันไปต่อที่นู่นไกลๆ จะเป็นบริเวณที่มีเจดีย์นะคะ แล้วก็มีองค์พระ ก็คือเดี๋ยวจะเดินไปอีก แปดร้อย เมตรทางด้านโน้น ดูข้างล่างต้นไม้เขียว บริเวณนี้เป็นลานหินที่สวยมาก
ครับผม เออของในโรงนะที่ตอนตรงนั้นตอนเช้าครับผม
ตลอดลานเลยนะคะ เป็นเกล็ด
เขาจะไม่ร้อน
เจดีย์ เสาหลวงปู่วัง
จุดนี้นะคะ เราเรียกกันว่าสะดือภูลังกานะคะ ก็จะเป็นลักษณะทางกายภาพนะคะ ที่เป็นรูลงไป
ไม่ได้ครับผมมัน
สวยงาม
มันไม่มีน้ำ
ข้างหลังไง อ๋อข้างหลัง
พี่จะฉี่
สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ ขึ้นมาตั้งแต่แปดโมง หลังจากทานข้าวเสร็จก็จะไปต่อ ร้อนใช้ได้เลยขนาดตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์ และเราก็ส่งแรงใจไปแทนเพราะว่านั่งพักดีกว่าแดดมันร้อน อืม ให้แก๊งโน้นเดินไปแทน อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ รอตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เป็นอีกบริเวณหนึ่งที่เป็นจุดไฮไลท์นะคะ จะเห็นว่ามีการต่อแถวนะคะ เพื่อมาที่หัวพญานาคนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีพานให้ใส่แล้วเราก็เอากระเป๋าสตางค์หรือว่าโทรศัพท์เราที่มีหน้าบัญชีนะคะ แล้วก็เอาใส่พานแล้วก็อธิษฐานต่อองค์พญานาคนะคะ ซึ่งข้างหลังก็คือเป็นคิวก็คือเรียงกันนะคะ แล้วก็ใส่พานเสร็จแล้วก็อธิษฐานนะคะ แล้วก็ยื่นไปที่หัวพญานาคนะคะ ก็แล้วก็จะมีไกด์ท้องถิ่นเนี่ยคอยอำนวยความสะดวกในการจุดตรงนี้นะคะ เป็นจุดรออีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือหัวพญานาคที่หนึ่งนะคะ ก็จะเข้าไปไหว้ก็ต้องต่อแถวแล้วก็เข้าไปข้างในนะคะ ตอนนี้ก็คิว คิว แล้วก็คิวข้างหลังนะคะ ก็ถือว่า ถือว่ายังไม่เยอะถ้าเทียบกับช่วงวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าหน้าเทศกาลนะคะ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าหัวที่หนึ่งที่พวกเราได้มาถ่ายกันนะคะเมื่อกี้นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือหัว
ขอบคุณครับพี่
พญานาคา หลังจากเสร็จภารกิจนะคะ ทั้งสามหัวแล้วก็ข้างบนที่มีที่ไหว้ขอพรนะคะ เราก็เดินกลับกันแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็บ่ายแล้วไหมนะคะ เราก็จะเดินร้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็แต่ว่าทำเวลาได้มากขึ้น แต่ก็เจ็บเท้านะ เพราะว่าทางมันคือการจิกเท้าลงนะ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปมีบันไดที่ต้องผลัดกันขึ้นผลัดกันลง เพราะว่าทางขึ้นทางลงมันทางเดียวกันนะคะ ก็น่าจะถึงประมาณบ่ายสองที่เราลงไป นี่นะคะ ความลงคือเสียวมาก เพราะลงได้ทีละคนแล้วมันคือชันมากอะ่ะ แล้วก็ต้องสลับกันคนขึ้นกับคนลง แค่นี้นะ เพราะว่าจับอยู่มือเดียว นั่นคือทางที่เราต้องลงไป ตามไกด์เราลงไปนะคะ ก็วน ซึ่งเราหอบแล้ว แล้วเราก็เหนื่อยมาก หมุนวนหมุนวนอย่างนั้นนะคะ ตอนนี้คือขาสั่นมากแป๊บนึงก่อน ในที่สุดนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่เนี่ย ซึ่งเราขึ้นนะคะ ไปตั้งแต่ตอนแปดโมงนะคะ แล้วก็นี่สุดท้ายก็ต้องใช้จริงๆ เพราะว่ามือเนี่ย มันจะเริ่มแดง เพราะว่าเราต้องโหนราวตอนลงมานะ คิดว่าจะไม่ได้แบบใช้ แต่สุดท้ายก็ต้องใช้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่ บ่ายโมงครึ่ง นับไปทั้งหมดตั้งแต่แปดโมง ไปค่ะ